สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS 15.0.2 ออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตเพื่อแก้ไขบั๊กกันต่อครับ หลังจากที่ปล่อย iOS 15.0.1 มาแก้ไขบั๊กที่พบใน iOS 15 ตัวเต็ม เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.0.2 ว่าแก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.0.1 ตัวเต็ม ที่แก้ไขปัญหาเรื่องความเร็วและแบตเตอรี่กันไปในเครื่องหลาย ๆ รุ่นแล้ว เวอร์ชันใหม่นี้จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ หรือจะกลับไปสู่แบตเตอรี่เหมือนเดิมอีก เราไปลุ้นผลการทดสอบพร้อม ๆ กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.0.2 บน iPhone SE รุ่นแรก ความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นนิดเดียวทั้งคู่ครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก กระโดดพุ่งเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ การอัปเดตในครั้งนี้ความเร็วดีขึ้นมากอย่างน่าพอใจ จากความเร็วเราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่ ขอให้ดีขึ้นด้วยไปชมกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100%เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริง ๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 15.0.2 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่น้อยลงประหยัดขึ้นแล้วครับ โดยใช้ไป 8%เหลือ 92%ดีกว่า iOS 15.0.1 ที่ใช้ไปถึง 12%เหลือ 88%ผลลัพธ์น่าพอใจมาก ๆ เลยครับ การอัปเดตเป็น iOS 15.0.2 ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วดีขึ้นทั้ง CPU และ GPU ที่สำคัญประหยัดแบตเตอรี่ ผลลัพธ์แบบนี้ไม่กดอัปเดตไม่ได้แล้วครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อไม่ต้องรอแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ